เรื่องสุดท้ายหัวข้อสุดท้าย เส้นสัมผัสและคอร์ด กำหนดให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม x y สัมผัสวงกลม O ที่จุด A A B เป็นคอร์ดนะ A C B เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลม จากรูปเขาจะเรียกมุม B A Y อ่ะ จากรูปจดตามจดตามนะน้อง ใกล้จบละ เรียกมุม B A Y ว่า มุม ที่เกิดจาก คอร์ด และเส้นสัมผัส ที่จุดสัมผัส A แล้วก็เรียก มุม A C B ว่า มุมในส่วนโค้ง มุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด A B อ่ะโอเคนะ เสร็จแล้วเนี่ย เจ้าเส้นสัมผัสและคอร์ดมันจะมีจะมีทฤษฎีบทหนึ่งซึ่งพี่จะไม่พิสูจน์ให้ดูนะ ว่ามุมที่เกิดขึ้นจากคอร์ดและเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัสจะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น ถ้ามาดูในรูปก็คือมุมที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้มุม B A Y จะมีขนาดเท่ากับมุม B A C B C A มุม B A Y มีขนาดเท่ากับมุม B C A เท่านั้นยังไม่พอมุม C อ่ะนี่เท่ากันมุม C B A ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม X A C อ่ะมุม C B A ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม X A C ด้วยเช่นกัน อ่ะเดี๋ยวความรู้นี้เราจะเอาไปทำโจทย์กันค่ะ
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย